อันแล้วก็ขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation กับผมสตีฟล็อกแปดตำนานนะครับคุณผู้ชมครับปืน วี เอส ขาวหรือว่าปืนคูเจอร์จุดสองสองเนี่ยนะฮะมันคือปืน sniper ครับและโมซินก็เช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นปีศาจแห่งสมรภูมิเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในเกม WarZ นะครับมันแปลกมากๆตรงที่ว่ามันไม่มีใครเอาปืนเหล่านี้มายิงเป็น sniper เลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมจะทำการดวล sniper กับมะเขือ X นะฮะแล้วเราจะมาดูกันว่าระหว่างคูเกอร์จุดสองสองหรือโมซินนะครับมันจะโหดกว่ากันคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นครับถ้าสังเกตดีๆคุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้วศัตรูผมอยู่ <laughs> อยู่ด้วยครับคุณผู้ชมซึ่งมะเขือนะครับจะรับมือสังหารโดยปืนโมซินผมจะรับมือสังหารโดยวีเอขาวจ่าตีฟนะฮะอ่าเรามาดูกันครับว่าระยะนี้นะครับใครจะแดกนะครับซึ่งมีคนละยี่สิบแม็กเท่ากัน bandage มีสิบอันผมใช้ไปอันนี้เหลือเก้าอันไม่เป็นไรต่อให้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะฮะคอมเมนต์ทายเลยนะครับอย่างสัตว์จริงเลยว่า
เอาใช้
ใครจะเป็นผู้ชนะเราอืมอันนั้นมันไม่ใช่โมซินมั้ง
เอามาลายเดียวกันน่ะ
<laughs> มันไม่ใช่แล้วมั้งระหว่างโมซินกับคูเกอร์จุดสองสองครับใครจะเป็นผู้ชนะเม้นตอนนี้เลยครับคอมเมนต์ตอนนี้เลยแล้วเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะครับเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยเราจะเดี๋ยวผมจะเป็นคนยิง วี เอส ขาวก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปจะเล่นยิงโมซินครับผมมาถ้าพร้อมแล้วก็นับเนี่ยฮะสามสองหนึ่งไป โอ้โหนี่ นี่ไงนี่ไงรัวรัวไปเลยรัวโอ้โหเจ็บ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 สัตว์ เจ็บสัตว์ อือหืออือหือนี่รัวรัวครับรัวฮะอือหือโอ้โหเจ็บสัตว์เจ็บสัตว์บอกเลยเจ็บสัตว์ อือหือนี่โอ้โหไอ้เหี้ย มันยิงกูเจ็บจังวะ อ๋อเราเราไม่ได้ใส่เกราะด้วยนะครับคุณผู้ชมเราใส่หมวกอย่างเดียวตอนเนี้ย เออเออโอ้การยิงให้โดนหัวนี่แม่งยากโอ้โหไอ้เหี้ยกูเหลือสิบสี่กูเหลือสิบสี่เหลือยี่สิบสองโอ้ตายตายตายกูตายแน่กูตาย กูตายแน่ชุบหลบนี่เป็นไงไม่ได้แดกกูหรอกใส่ได้ปะโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ว่าชิบหาย โอ้มะเขือเลือดเหลือห้าสิบเอ้ยเจ็บอยู่เดี๋ยวเราไปสลับปืนกันครับ มาแล้วคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์เวสขาวกับโมซินนะฮะกติกาลืมบอกนิดนึงนะครับว่าเราไม่สามารถ move ตัวได้ไกลมากสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเราก็ไปได้แค่แบบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นพอครับโอเคประมาณนี้มาครั้งนี้ผมจะได้จับเอ่อปืนที่เรียกได้ว่าเทพเจ้าของสงครามนะฮะ เอ็ม หนึ่ง กาแลนครับผมช่วยไม่ใช่โมซินครับมาแต่พร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งมาสู้ๆเออ มาเด้ ยัง ยังชิวอ่ะยังชิวอันโหลดก่อนอ๋อมีสิบนัดนี่หว่า อ่าอ่าสิบนัดสิบนัดอืม สองไป สองนัด อืมยังไง
ไอ้เหี้ยโคตรบูลลี่เลย
เอาพันยาหน่อยเลือดไหลเลือดไหลน้องชายมึงอย่าไปเหลี่ยมที่กูมองไม่เห็นสิกูยิงไม่ได้ เออเออยิงมายิงมา ไอสัตว์มึงอย่าหลบหลังเขาคือ แม่งหลบหลังเขากันซะแล้วเอ้ยจับทางได้แล้วผมจับทางได้แล้วผมจับทางได้แล้ว โอ้โหชิวจัด อันนี้คืออาการของคนที่เขาโลกอย่างนี้เขาเรียกว่าหล่นนะ อาการของคนที่หล่นครับใกล้ตายฮะมันจะเป็นอย่างนั้น โมซี่มันจะไปซ้ายซ้ายสโคปนิดนึงครับ นี่แบบนี้แบบนี้ผมพยายามจะเล็งหัว ไอ้ไอ้ไอ้ตาเมื่อกี้ที่กูพูดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่คือนี่คือสิ่งที่มะเขือมันเจออยู่ตอนนี้ เฮ้ยตัดภาพเมื่อกี้ใส่ของกูใส่ไปดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออนั่นแหละ เออเออนั่นแหละจัดไป จัดไปเออ
ไอ้เหี้ยปืนแม่งไม่แรงเลย เหี้ย จริง
เออมาสู้ไหมมาสู้มาสู้มาสู้โอ้ยหัวแล้วนะหัวนะหัวนะ
ไอ้เหี้ยตกเขาแล้วกู
เอ้ย กูบอกว่าห้ามไปไกลไอ้สัส
ก็เนินผมมันล่วงได้อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยปืนแม่งโคตรเลย
ไอ้เหี้ย ปืนไปกัก
ลองใหม่ว่าล่ะผมขอใส่เกาะคุณเล่นมอร์ฟินขอใส่เกาะล่ะ
อ่าได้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 โอเคเดี๋ยวตาต่อไปนะคุณผู้ชม
เออ เออคุณ
มาคุณผู้ชมครับรอบนี้นะฮะเป็นรอบที่เรียกว่ามะเขือเนี่ยเขาข้องใจนะครับผมก็เลยเราจะ nerf ตัวเราเองนะครับโดยการถอดเกราะเราออกนะครับไม่ใส่ทั้งเกราะแล้วก็ไม่ใส่ทั้งหมวกด้วยแล้วก็ buff ตัวมะเขือนะครับให้ใส่เกราะใส่หมวกได้อ่ามันก็อาจจะได้ได้ดูแบบสูสีกันนิดหน่อยนะคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้นะครับระยะก็ ราวๆถ้ากะจากสายตาสองร้อยครับตอนนี้สองร้อยสี่สิบครับคุณผู้ชมสองร้อยสี่สิบเมตรนะในการยิงซึ่งถ้าเป็นระยะจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างไกล
สามร้อย
<laughs> ไกลเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็น <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรติดคอกูเนี่ยเป็นระยะในเกมก็ประมาณนี้นะถ้าพร้อมแล้วเราก็มาลุ้นกันเลยครับว่าระหว่าง วี เอส เอส ขาวนะครับกับโมซิน วี เอส ขาวใส่เกราะชุดเต็มกับโมซินไม่ใส่อะไรเลยนะใครจะชนะนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอาลุย เออ เอาดิ อึ๊บอืมโดนแล้วโดนแล้ว ปึ๊บ
นี่ดูหัวตายเลยเหรอ ไอหมวกจริงเนี่ย เหี้ยไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเกมแม่งกาก
ไอ้เหี้ยกูยังอึ้งเลย ขออีกรอบคุณผู้ชมขออีกรอบโทษทีแม่นไปหน่อย
เลิกแล้วครับ ใครกำลังจะใช้ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เลิกนะครับโมซินนะฮะ จริง
มาคุณผู้ชมครับรอบนี้นะฮะจะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก่อนจะไปก็กดไลค์ให้คนละทีนะครับขอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับ part หน้าเราจะมาทำหน้าไม้ปะทะโมซินนะครับถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์เราจะมาให้ไวเลยครับคุณผู้ชมยังไงก็ก่อนไปก่อนดูจบก่อนอะไรก็ตามนะครับผมกดไลค์ก่อนนะครับขอ หนึ่งพัน ไลค์นะจ๊ะมาถ้าพร้อมแล้วขออีกรอบนึงนะเมื่อสักครู่นี้พอดีแม่นไปหน่อยครับคุณผู้ชม อันนี้ต่อให้นะครับผมเหลือ bandage แปดอันมาห้าสี่สามสองหนึ่งลุย ปั๊บ เฮ้ยมะเขือมันเอาอะมันเดือดว่ะ มันเดือดว่ะแม่งเดือดว่ะมันมันจะไป scope มันจะไปทางซ้ายหน่อย กูนั่งยิงเลยกูนั่งยิงเลย กูนั่งยิงเลย ประมาณนี้หัวแน่ๆหัวแน่ๆ หัวแน่ หัวแน่ๆเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย damage คุณน้อยเหรอ ฮะไอ้เหี้ยเลิกไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วออกออกออก ไหนมีความสูสีแล้ว
มะเขือมึงรู้ป่ะ
อืม
เลือดกูไม่ลดเลย
น่าจะไกลไปเหี้ย damage ไม่ถึง
แม่งไม่ลดเลย เวทขาวนะครับข้อสรุปครับคุณผู้ชม เวทขาวหรือคูเกอร์จุดสองสองเกมนี้มันไม่ใช่ sniper ครับก็ตามตามประเภทของกระสุนนะครับมันก็คือจุดสองสองใช่ไหมมันก็ยิงไกลๆไม่ได้อยู่แล้วครับไม่ว่าจะปืนจริงหรือปืนเกมนี้ก็สู้กันไม่ได้ครับจุดสองสองยิงไกลๆสู้โมซินไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผมประมาณนี้คุณผู้ชมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าเลยครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ สวัสดีครับสวยๆ